Five, four, three, two, one.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนศรีสวัสดิ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ประวัติโรงเรียนศรีสวัสดิ์ โรงเรียนศรีสวัสดิ์ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เริ่มจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ โดยแยกออกมาจากโรงเรียนบ้านหนองพอก เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ คน วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนศรีสวัสดิ์ จัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย ปรัชญาโรงเรียน สติมา สุขเมธติ ผู้มีสติย่อมได้รับความสุข จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนศรีสวัสดิ์ มีจำนวนทั้งสิ้น เก้า ท่าน แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอเนกเนินภู สอง ข้าราชการครูจำนวนสามท่าน สาม พนักงานราชการจำนวนหนึ่งท่าน สี่ ครูอัตราจ้างจำนวนสามท่าน และ ห้า เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนจำนวนหนึ่งท่าน โรงเรียนศรีสวัสดิ์ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สี่ บ้านชวะ ตำบลหนองพอก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ด เขตสาม หมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการ จำนวน สี่ หมู่บ้าน ดังนี้ หนึ่ง บ้านโคกเลาะ หมู่ที่หก สอง บ้านชวะ หมู่ที่สี่ สาม บ้านชวะ หมู่ที่ห้า และ สี่ บ้านชวะ หมู่ที่สิบ สีประจำโรงเรียน คือ น้ำเงิน เหลือง สีน้ำเงิน หมายถึง ความสุขุมเยือกเย็น สีเหลือง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองและความเลื่อมใสในสถาบัน โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนศรีสวัสดิ์ แบ่งเป็นสี่ด้านได้แก่ นางดาราโยธาจันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริม รับผิดชอบกลุ่มงานวิชาการ ลักษณะและขอบข่ายภารกิจ กลุ่มงานบริหารวิชาการ หนึ่ง งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สอง งานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ สาม งานวัดและประเมินผล สี่ งานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า งานพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา หก งานแนะแนว เจ็ด งานพัฒนาระบบประกันคุณภาพ แปด งานส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน เก้า งานประสานงานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น นางสาวสยุมพรสินภักดี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง และนางสาวจิราพรประนมศรี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เจ้าหน้าที่งานอนามัยโรงเรียน เจ้าหน้าที่ห้องสมุด ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยฝ่ายบริหารงานวิชาการ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายอัมพันธ์โยธาจันทร์ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รับผิดชอบกลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ ลักษณะและขอบข่ายภารกิจ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ หนึ่ง การจัดทำและเสนอของงบประมาณ สอง การจัดสรรงบประมาณ สาม การตรวจสอบติดตามประเมินผล สี่ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ห้า การบริหารงานการเงิน หก การบริหารงานบัญชี เจ็ด การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ แปด กองทุนเพื่อการศึกษา เก้า การจัดหาพัสดุ สิบ การควบคุม ดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุ สิบเอ็ด การรับเงิน การเก็บรักษาเงินและการจ่ายเงิน สิบสอง การนำเงินส่งคลัง นางสาวพนิดาสมหวัง ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง ปฏิบัติหน้าที่ ผู้ช่วยฝ่ายบริหารงานงบประมาณ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นางกฤตยารตีกระเบา ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เจ้าหน้าที่สหกรณ์โรงเรียน เจ้าหน้าที่โครงการทักษะอาชีพ รับผิดชอบ กลุ่มงานบริหารบุคคล ลักษณะและขอบข่ายภารกิจ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล หนึ่ง วางแผนอัตรากำลัง สอง การสรรหาและการบรรจุแต่งตั้ง สาม การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สี่ วินัยและการรักษาวินัย ห้า การรับเรื่องร้องเรียนและผลประโยชน์ นางสาวจิราพรประนมศรี ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยฝ่ายบริหารงานบุคคล งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายปวีณแสนสุข ตำแหน่งพนักงานราชการ เจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศ รับผิดชอบ กลุ่มงานบริหารทั่วไป ลักษณะและขอบข่ายภารกิจ กลุ่มงานบริหารทั่วไป หนึ่ง งานจัดทำข้อมูลสารสนเทศ สอง งานประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา สาม การรับนักเรียน สี่ ภารกิจงานนักเรียน ห้า ประชาสัมพันธ์งานการศึกษา นางสาวสยุมพร สินภักดี ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง นางสาวธัญลักษณ์ หกพันนา ตำแหน่ง ครูธุรการโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยฝ่ายบริหารงานทั่วไป งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ความต้องการในการพัฒนาการศึกษา หนึ่ง ปรับปรุงพัฒนาสนามเด็กเล่น สอง ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนที่ชำรุดทรุดโทรมเพื่อเพิ่มโอกาสแห่งการเรียนรู้ และ สาม ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนและชุมชนให้น่าอยู่ ผลงานการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง โรงเรียนศรีสวัสดิ์เป็นเจ้าภาพกีฬากลุ่มหนองพอกภูเขาทองเกม สอง กิจกรรมทัศนศึกษา พิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด โลกของปลาแม่น้ำโขง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรม วาดภาพระบายสี จังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง สี่ ผ้าป่าศิษย์เก่า โดยการสร้างถนนคอนกรีต ปรับปรุงซ่อมแซมโรงอาหาร จัดสรรงบประมาณจ้างครูอัตราจ้าง ห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก กิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เจ็ด อบรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปด เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน